Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World The Game ซีซั่นสองนะครับผมก็กลับเข้ามาแล้วนะในค่ำคืนที่ลีกกำลังจะสิ้นสุดลงแล้วนะครับก็คือทัวร์นาเมนต์ของเรานะครับผมตีกันมายาวนานตั้งแต่วันศุกร์เลยนะครับตอนสองทุ่มนะครับอ่าผ่านวันเวลาอันแสนดุเดือดตื่นเต้นและเร้าใจนะครับอ่าตัวที่เราตีแย่งชิงกันอยู่ตอนนี้ทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วนะครับอ่า มันก็ชื่อ ORNITHOCHEIRUS นะครับผมเน่นอ่ะสรุปผลลีกกันหน่อยก็แล้วกันผมมาอยู่ rank Dominator วู้ฮู้อันดับที่ เก้าสิบเอ็ด นะครับมีแต้มอยู่ หนึ่งพันสามร้อย กับ ยี่สิบสาม นะครับผมอ่าผู้รั้งท้ายมีแต้มอยู่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ด นะครับผมนะ ก็คงจะไล่ผมไม่ทันแล้วนะเพราะว่าเวลาเหลืออีกแค่ สิบสอง นาทีเท่านั้นนะครับโอ้โห <laughs> เฉียดฉิวจริงๆสำหรับเรานะครับอ่าเดี๋ยวผมจะดูไอ้นี่ซะหน่อยนะครับว่ามันเต็มหรือยังนะครับ รอรับจัดๆเลยทีเดียวอุ้ยขาดอีกแค่แสนแปดเท่านั้นนะโอ้โห หมื่นแปดหมื่นแปดไม่ใช่แสนแปด <laughs> พูดซะเยอะเชียอ่าหมื่นแปดเท่านั้นนะครับเราก็จะลุ้นรับนกกันแบบรัวๆเลยทีเดียว <laughs> แล้วก็มีสิทธิ์ได้แบงค์เขียวอีกด้วยนะครับ ยังวะอะมาไหนๆก็เข้ามาแล้วนะครับเพื่อเป็นเกียรติศักดิ์ศรีนะครับอ่าของเรานะครับในการที่แบบว่าลีกนกตัวนี้จะสิ้นสุดลงนะครับเรามาเล่นอะไรสนุกๆกันดีฟรานะจ๊ะ <laughs> มา มาดวลกันซะหน่อย เออ เราจะเอาตัวไหนไปดีอ่ะอ่าเอาตัวนี้ อ่าตัวนี้ตัวนี้โอเคมามาลุยกันดีฝ่านะครับจัดเต็มเต็มตึงๆกันไปเลยดีฝ่าเลย <laughs> เสียแบงค์ซะด้วยให้มันได้อย่างนี้สิหมอไม่กลัวอยู่แล้วมาดูคู่ต่อสู้กันหน่อยนะครับว่าผมจะเป็นอุปสรรคของเขาที่จะขึ้นมาบนแรงนี้หรือเปล่านะครับผมโอ้โห คงไม่อุปสรรคแล้วสภาพนี้ เป็นอุปสรรคของเรามากกว่า <laughs> เอ้ยโอ้โหให้มันได้อย่างงี้ดิมีน้ำสองตัวเลยนะครับแล้วกลัวเนื้อมันทำไมวะเนี่ยเออสู้ได้อยู่แล้วโถเอ้ยมันแข็งแกร่งแค่ตัวเดียวนะครับอ๋อนอกนั้นก็เฉยๆมา <laughs> แต่แกไม่เปลี่ยนหนีฉันแล้วก็ฉันจะฟาดให้เรียบเลยทีเดียวบอลเลย นี่หัวฉันแดงหน่อยเดียวนะถ้าฉันมีหงอนฉันเก่งวันนี้ เปลี่ยนตัวมาแล้วนะครับ อย่างนี้ก็เล่นง่ายขึ้นนะครับเจ๋วจำสุดๆอ่าป้องกันหนึ่งดีฝ่ายังไงก็ไม่ตายนะครับอมตะสุดๆ <laughs> บอลเลยความอมตะของฉันเนี่ยไม่ต้องพูดถึงแกก็รู้ดีนี่คัปโปสุคัตเจนสองบอลเลย เอ้าไม่โจมตีว่าหัวใจไม่ได้ไงใจไม่ถึงนะครับเออเมื่อใจไม่ถึงอย่างนี้เราเราทำไงดีอ่ะเออเปลี่ยนตัวดีกว่าต้องหาตัวไปตายหน่อย <laughs> ต้องหาตัวตายตัวแทนซะหน่อยมาเลยทุกทีแอร์โคนี่จะเป็นพระเอกนะครับแต่ว่าวันนี้เขาไม่ได้มาเป็นพระเอกนะครับเขามาเป็น sub tank ของทีม <laughs> เป็นผู้ช่วยชั้นดีมาเลยให้มันรู้จัก sub tank ซะมั่งอ้าว <laughs> ป้องกันห้าดีครับโอเค <laughs> ให้มันรู้จัก sup tank ของเราซะมั่งมาเลยไม่มีใครที่จะเอาแท้งที่แข็งแกร่งขนาดนี้มาเล่นอย่างแน่นอน <laughs> มาเลย ใส่เข้ามาได้แล้วถ้าแกคิดว่าแน่จริงแล้วก็โจมตีหกโอเค ทำอะไร sup tank เราไม่ได้นะครับ <laughs> แค่สะกิดเฉยๆโอเค แต่ฉันไม่โค่นแกด้วยตัวฉันเองหรอก ฉันจะเปลี่ยนให้เพื่อนของฉัน ได้โชว์แววความเก่งกาจเออเราจะตายไหมก็มีเปอร์เซ็นต์นะเป็นไปได้ <laughs> แต่ตายก็ช่างมันนี่นะ เพราะเราจะโชว์เหนือไงโชว์เหนือโชว์เหนือว่าเราเหนือฝ่าจะจัด <laughs> มาเลยโจมตีสี่ก็ล้มค่าไม่ได้หรอกจะบอกให้ ใส่เข้ามาได้แล้วเดี๋ยวมันต้องเปลี่ยนตัวว่าชัวร์ชัวร์อาการนี้แน่นอนเลย <laughs> เปลี่ยนมาได้เลยถ้าแกเปลี่ยนมาแล้วก็เดี๋ยวฉันจะใช้แอร์โคล้มแกนั่น ได้ทีได้ที <laughs> เอาไม่กล้าอีก ใจไม่ได้ไงอ่ามันเปลี่ยนมาใช่ไหมมันก็มีสามใช่ไหมโอ้ยมีสามยังไงมันต้องป้องกัน มันจะไม่ป้องกันอ่ะป้องกันหนึ่งนะผมนะโอเคมีมีหกเนี่ยโอ้โหลุงนี้ผมป้องกันห้าก็ดีอ่ะนี่ผมตายเลยนะถ้ามันโจมตีหกนะครับ อันน่ะไม่ตายซะงั้นอ่ะโอ้โห <laughs> สงสัยฉันจะไม่มีตัวไหนที่จะต้องตายแล้วละมั้ง <laughs> มันถึงคิวแกแล้วสินะแอคโคออกมา <laughs> ไม่อยากใช้เลยแต่ไม่ได้ว่ะ ตัวเก่งมันก็เก่งอยู่วันยังค่ำ มันไม่มีทางมากระจอกไปได้ขนาดเอามาเป็นแท้งนะ ยัง โคตรได้เป็นไง ยังโคตรได้หนึ่งตัวนะผมนะ เป็นไงล่ะกลัวเก่งฉันมั้งไหม <laughs> เออให้มันรู้ถึงอาวุธพิษร้ายของฉันซะมั่งหมอ กล้าใส่ไหมดูอาการแล้วไม่กล้าแน่ๆเลย ไม่กล้าจริงๆด้วยลาก่อย <laughs> ตายซะนะโอ้ยไม่ตายเลยสักตัวแกดูแอร์โคโคตรสองตัวเลยนะครับสุดยอดจริงๆนี่นะ นี่มัน submission ชัดๆได้ทุกตำแหน่งเลยทีเดียว โอ้โห เป็นทั้ง sup tank เป็นทั้ง carry เป็นทั้ง mage เล่นแม่งทุกตำแหน่งเลยทีเดียว <laughs> เป็นโลมมิ่งด้วยเรียกว่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับผม <laughs> โอเค ไอ้แบงค์หนึ่ง <laughs> จะบอกว่าหนึ่งร้อยก็ไม่ถึงหรือแบงค์สิบนะครับอ่าก็เหลือเจ็ดนาทีแน่เหลือเยอะจัดๆเลยทีเดียวก็ อ่าขอโทษด้วยละกันฉันมันเก่งสุดๆใครก็ตามฉันไม่ทันแล้ว <laughs> เออเราธรรมดาพอธรรมดาพอคอมปงคอมปี้อะไรไม่ใช้นะวันนี้ขี้เกียจนะครับอ่าเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งแล้วก็เอาตัวนี้ ไม่ได้เราต้องเอาเนื้อยัดในนะครับแล้วก็นี่โอเคไปลุยกันดีฝ่า จากการที่ผมได้ไล่ต้อนคู่ต่อสู้อย่างดูเด็ดเผ็ดมันนะครับเอ คราวนี้โอ้ย มหันตภัยลาย <laughs> นี่มันฝูงนก ที่มาจากฟากฟ้าแดนไกลทั้งนั้นเลยนะเนี่ยผมถ้าจะไม่กลัวก็ไม่กลัวตัวกลางเท่าไหร่นะครับอ่าอู้ไม่มีตัวไหนน่ากลัวเลยโถ่เอ้ย ต้องป้องกันไหมเออ ไม่ป้องก็ได้แข็งแกร่งอย่างเรา <laughs> แข็งแกร่งอย่างเราไม่จำเป็นต้องป้องกันก็ได้ยังไงก็ล้มเราไม่ได้ง่ายๆ เพราะเดี๋ยวจะต้องติดลูกน้องเราอีกสองตัวโอเค <laughs> เดี๋ยวจะจัดไปนะครับเดี๋ยวให้มันไปอยู่ตัวสุดท้ายนะครับผมนั่นเอาเซ <laughs> อันน่ะไม่กล้าโจมตีก็บอกแล้วเรามันเก่งสุดๆใครจะกล้าโจมตีล่ะโอเคป้องกันสองเลยนะครับกลัวจะจัดเลยเดียว <laughs> เฮ้ยถ้าเราโจมตีสองมันตายแล้วนะครับตะกี้นะครับ เอาเซ ฉันไม่กลัวแล้วท่านจะเก็บ stack ได้ด้วยจะบอกให้ อันน่าโจมตีหนึ่งโอ้โหแกล้งหยอกเอ้ยแกล้งหยอกไม่บอกใคร โอเคผมครบแล้วนะครับ stack นะครับผมนั่นเปลี่ยนตัวสิครับอยู่ได้ไงอะ <laughs> มาทีนี้แกกล้าโจมตีแล้วใช่ไหมตัวสูสีดูดีกันเนี่ยมาเลยจริงๆผมอยากเปลี่ยนตัวกลางมานะครับเพราะว่า damage น้อยนะครับแต่ว่าเฮ้ยไม่เป็นไรเราต้องไปไว้ตัวสุดท้ายนะครับมันเป็นแผนที่เราจะชนะนะครับมา <laughs> แกมีแค่สามใช่ไหมไม่กล้าโจมนะครับลังเลจัดจัดโจมตีสองนะครับโอ้โห สูตรเด็ดประเทศไทย ไอคนนี้รู้มากนัก <laughs> แต่ไม่กลัวใดๆทั้งนั้นเมื่อฉันมีพืชที่เลือดเต็ม ฉันก็เหมือนดังเสือที่ติดปีก เก็บไว้เพื่อนหมดเลยนะครับโอเคตายซะจัดการมันทาโคนี่ <laughs> เออชื่อใหม่แล้วชื่อทาโคนี่นะ <laughs> เออไม่ได้อย่างงี้ดิเขาชื่อทานิโคทาทาโทนี่อะไรอ่ะมา อืมไอหัวง่ามนั่นเองนะครับ จากลีกที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นเนี่ยครับแสดงว่าคนนี้มันได้จากลีกก่อนมานะครับผมนะเลเวลสามสิบสองเนี่ยโจมตีสองไม่สะเทือนเลือนลั่นใดๆทั้งนั้นโอ้โหสบายสบายดีเบอร์เลยทีเดียวโอ้โห มีเนื้อ สามพันแปดร้อย มันก็ดีอย่างนี้นี่เองรู้งี้ไฮโวไอบิดไฮบิดมาเยอะๆมันก็ดีอ่ะ <laughs> ตอนนี้ผมอาศัยการ์ด regen ระดับสามนะครับนี่ ไฮบงไฮบิดอะไรไม่มีเขาอะมาเลย ผมทำตามคิวนะเพราะว่าผมมาเก็บทุกใบให้ครบเลเวลสี่สิบทุกตัวนะครับผมดังนั้น จะแข็งแกร่งไม่แข็งแกร่งผมเก็บหมดนะไม่สนใดๆทั้งนั้นเออทำตามคิวนะครับผมเหมยโจมตีสองผมยังอยู่อีกอะ <laughs> เอ้ยมันได้อย่างงี้ดิโอ้โหนี่พระเอกเลยเนี่ย นี่ฉันไม่ต้องใช้กินพืชเลยเหรอนี่ อะไรจะสุดยอดขนาดนี้ไม่เมตายซะเจ้านกเขียว กระโดดกัดมันกากาศเลยอย่าเอาไว้เราก็มีห่างที่ผิวเหมือนกันมันเกี่ยวกันไหมเนี่ยโอ้ยเลือดกระเด็นน่ะ ติดจอเลยทีเดียวโอ้ยแรงขนาดนี้เลยทีเดียวโอ้โหประมาทไม่ได้นะครับเนี่ยตัวนี้โอ้ยทานิโครากัสนี่โอ้โหเก่งจะจัดเลยทีเดียวผมไม่คิดว่ามันจะเก่งขนาดนี้นะครับ ไปแล้วพันสามกับแปดสิบสามนะครับโอ้โหทิ้งห่างอย่างเห็นได้ชัด <laughs> มาขอการ์ดอัลฟาเมกตินหน่อยแล้วกันตุ๊ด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 อ่าได้การ์ดอย่างที่นึกจริงๆด้วยนะครับขอแบงค์ซะหน่อยเอ้ยใบแรกเลยอ่ะเจ้าแจมสุดๆดินเอด้วยแล้วก็ เจ ดับเบิลยู สิบห้านะครับ <laughs> โอเคสวยโลนจะจัดเลยนะครับอ่ะเหลือแค่สามนาทีเท่านั้นนะครับผมก็ เล่นกันไปแบบเมามันน่ะไม่ได้คิดอะไรเลยนะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเราแจกแมตช์ที่แพ้มั่งดีกว่ามั้งเออซัมเต็มพอดีโอ้โหฝ่าจะเต็มได้บ้าบอที่สุดอ่ะตัวนี้ก็ถามว่าผมโวไปทำไมนะเพราะว่าเอาไว้แลกกับเรือไง <laughs> ต่อไปนี้ผมไม่ขายไดโนเสาร์ใดๆแล้วนะครับเพราะว่าผมขายจนแบบว่าอิ่มหนำสำราญไปแล้ว <laughs> ดูดิผมขายไดโนเสาร์จนผมมี ห้าห้าแสนฝ่ายดู <laughs> ขายขายจังขายจริงเลยนะครับตัวไหนคือว่าผมได้เลเวลสี่สิบแล้วผมไม่เอาไว้เลยนะผมขาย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 แล้วก็อยู่มาวันหนึ่งก็มีเรือ trade โผล่ปรากฏตัวขึ้นมาไอเรือลำเนี้ย <laughs> อ่ะก็อย่าลืมกันนะครับอ่าสำหรับคนที่มีอะไรพร้อมนะครับอ่าอย่าลืมมาแลกอาแคนโทเซกานะครับผมนั่นอีกหนึ่งสุดยอดตัวสายน้ำนะครับผมที่มีพลังโจมตีโคตรจะดุดันเลยทีเดียวนะครับเออในรูปร่างที่เป็นลูกออส <laughs> ถึงจะเป็นลูกออสอย่าให้ฉันกลายเป็นลูกกบก่อนถ้าฉันกลายเป็นลูกกบเมื่อไหร่แล้วก็พวกแกเตรียมตัวตายได้เลย <laughs> มันก็ร่างนี้แหละครับเออแต่ก็อาจจะมีครีบเพิ่มขึ้นมานะครับเออดูอ่าที่เท้าของมันก่อนนะครับมีพังผืดด้วยนะครับเออเป็นแบบว่าเป็นโรคแบบว่าอ่านิ้วมือติดกัน <laughs> มันไม่ได้เป็นโรคมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะเห็นไหมเห็นเชื่องเชื่องก็มีความไวระดับอืมเป็นไงล่ะไม่ธรรมดาโหผมชอบเล่นกับมันมากเลยมันกิ้งเร็วมากเลย <laughs> เอออ่ารูปๆหน่อยจะได้เชื่องเชื่องหน่อยโอเคมาก็ผมชอบไดโนเสาร์น้ำมากเลยนะครับอ่าเป็นไข่ปริศนา Pop Xman ก็แล้วกัน <laughs> ไดโนเสาร์ทุกสายพันธุ์นะครับที่มีทั้งหมดสี่ธาตุนะครับมีนกมีพืชมีเนื้อมีน้ำผมชอบไดโนเสาร์น้ำที่สุดนะครับตัวที่ชอบที่สุดเลยแบบว่าอ่าไดโนเสาร์น้ำนะผมพูดถึงไดโนเสาร์น้ำนะครับนั่นก็คือ <laughs> นี่แหละฝันใจของผมเลยทีเดียว <laughs> ให้มันได้อย่างงี้สินั่นคาโปสุคันนะครับผมนั่นผมรอร่างไฮบริดของมันอยู่นะครับก็ผมเห็นโมเดลละเออไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้นะครับ gen สองนะผมพูดถึง gen สองนะครับอ่าอ่าอยู่ตรงนี้นะครับคาโปสุคัส gen สองนะครับผมรอร่างไฮบริดของมันอยู่นะครับอ่ามันก็จะไฮบริดกับนกเขียวนะครับอ่าเป็นอาคาโปนาทัสหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะครับนกเขียวอยู่ไหนวะเดี๋ยวผมหานกเขียวก่อนนะครับ อ้าวก็หมดเวลาแล้วนะครับแล้วก็ดีดขึ้นมาแบบผมตกใจเลย <laughs> เฮ้ยทำไมมันหมดเวลาเร็วอย่างเงี้ยอะไรวะผมยังหานกเขียวไม่เจอเลย <laughs> อ่าผมพูดถึงอ่าคาโปซูคัสใช่ไหมอ่าเดี๋ยวมันจะบิดกับนกเขียวนะครับอ่าทูแพนแดกนะครับอ่าเดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นอ่าคาโป ซูอ่าคาโปแพนแดกนะครับผมอ่านั่นแหละประมาณนั้นแหละผมเห็นโมเดลของต่างประเทศแล้วนะแล้วก็ที่ต่างประเทศเขาเปิดแล้วนะครับตัวนี้นะของเรายังไม่ได้เปิดนะครับรอการมาอยู่นะครับอ่ะก็ได้แล้วนะครับอ่า ปัดโอเคแบงค์ห้าร้อยที่รับประกันไว้นะครับอ่าแล้วก็ ORNITHOCHEIRUS วู้ฮู้ได้แบบงงๆเลยยังไม่ได้นับถอยหลังเลย <laughs> มา ซัม เจเบลพันสามนะครับผมแล้วก็อันนาปลดล็อกตัวโคตรใหญ่เลย <laughs> โคตรเท่ ORNITHOCHEIRUS วู้ฮู้ อ่าก็ทวงแค้นได้สำเร็จแล้วนะครับผมเออยังไม่ได้ดูค่าพลังเลยแข็งแกร่งหรือเปล่า โอ้โหสามพันหกแน่พลังโจมตีเจ็ดร้อยห้าสิบสองนะผมโอ้โหแก่งจัดๆเลยทีเดียวสำหรับตัวนี้นะครับอ่า ก็ยังไงก็อ่าขอแสดงความดีใจ กับทุกคนด้วยนะครับที่ได้นะครับคนที่ได้นั่นก็คืออ่าคนที่ได้สู้ฝ่าฟันกันมานะก็คนไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะผมก็รู้นะเข้าใจนะว่าก็สู้ฝ่าฟันกันมาเหมือนกันนะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะแต่สำหรับคนที่ได้นะวงเล็บคนที่ได้ก่อนนะครับ ก็นั่นแหละคุณก็คือผู้เล่น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไงเหมือนกับผมนี่แหละที่ได้นะผมนั่นทุนสุดยอดมากนะสำหรับลีกนี้นะผมอ่ะอย่าลืมมาสู้กันลีกหน้านะครับผมเพื่อแย่งชิงอ่านกอ่าหัวงามกันนะอ่ะส่วนใครที่ไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจนะครับก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับเกมนี้นะครับอ่าไม่ต้องรีบนะครับเหมือนผมนะทีแรกก็ไม่ค่อยได้หรอกโถ่เอ้ยนี่ไงนี่ศึกทวงแค้นเห็นไหม <laughs> ในที่สุดผมก็ได้แล้วนะครับนกตัวนี้นะครับอ่าฟาร์มไปเรื่อยๆอ่ะลีกต่อไปนะครับขอพูดถึงหน่อยก็แล้วกันนะครับอ่า นิกโตซอรัสนะครับผมนะ นกหัวง่ามหนังกระติกของเรานั่นเองนะครับคราวที่แล้วผมผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่แต่คราวนี้ผมจะกำมันมาไว้ในมือแล้วไม่ยอมปล่อยไปโดยเด็ดขาด <laughs> โดยเด็ดขาดอะไรขาดขาด <laughs> เออพูดไม่เคยถูกเลยทีเดียวอะมารับประกันแบงค์หนึ่งร้อยหนึ่งพัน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 แล้วห้าสิบเปอร์เซ็นต์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับก็ต้องดูว่าเราจะได้ ดี เอ็น เอ หรือจะได้แบงค์นะครับอ่า ผมถึงกล้ากล้าสู้กล้าฟัดตรงไฟอ่า สไตลาโคซอรัสนะครับผมเสียไปประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับผมแต่ว่าไม่ได้เพื่อเพื่อน เอฟ ซี ทุกคน เฮียยอมเสียได้ <laughs> พอบุญทุ่มเลยทีเดียวอ่าผมก็ไปหมดกับเรื่องอะไรประมาณนี้ประมาณนั้นแหละ <laughs> อ่ะพอจริงแล้วนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะอ่าก็แสดงความดีใจด้วยนะเฮกันเลยทุกคนนะที่ได้นะครับอ่าแล้วมาสู้กันลีกหน้าอีกนะครับผมสำหรับคนไม่ได้ไม่เป็นไรนะอ่ะพอจริงแล้วนะถ้าใครชอบไงก็แชร์ไลค์ต้องมานะอ่าแล้วถ้าเกิดชอบจริงๆเลยชอบจัดๆเลยก็ดูหลายๆครั้งหน่อยก็ได้นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe ด้วยที่อยู่ข้างล่างนะครับผมแล้วก็ อ่ากระดิ่งด้วยมันอยู่ข้างกันนั่นแหละโถกดไปปั๊บนี่มีคลิปใหม่ผมนี่มันจะวิ่งเข้าไปในเครื่องของคุณเลยนะแล้วก็จะโชว์ว่าพี่ป๊อปมาแล้วนะแน่ <laughs> อะไรประมาณนี้นะอ่าพอดีฝ่านะก็อ่าต้องไปแล้วจริงๆนะครับอ่าผมใน Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วเฟ้ย
Standing, standing in a puddle.